น้อยแต่เล่นดีหุยเล่นดีมากเล่นดีมากสุดๆเป็นที่ธนาคารหรือเปล่าน่าจะเป็นที่ธนาคารนะครับลอง donate ย้ำๆนะ เผื่อได้ <laughs> โชว์โชว์อย่างเดียวเลย ผมยังเล่นไม่เป็นเลยเล่นเป็นแต่ลุงไฟน้องเล่นเรียน่าเก่งกว่าผมอีกอะอันนี้จริงๆผมน่าจะได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของน้อง จริงน้องเล่นเรียน่าเก่งมาก
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับอาร์
ตอนแรกผมคิดว่าไงรู้ไหมผมคิดว่า
โอ วี
น้องอะอยู่ rank Diamond ผมคิดว่าอะไรรู้ป่ะผมคิดว่า
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
เสมอมาเล่นกับผมเว้ยตอนแรกอะเพราะน้องมันคิวสิบกว่าตัวทุกเกมอะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมคิดว่าเสมอมาเล่นกับผมเปล่าเอ๊ะอันนี้เรียอยู่ต่ออะไรวันนั้นที่ผมให้น้องเล่นต่อ เสมอมาเล่นกับผมเปล่าวะคิดในใจสักพัก ทำไมน้องมันมีไอดีอื่นไหมครับเลยถามว่ามีไอดีอื่นไหมเพราะว่า rank เกินยี่สิบห้าดาวเข้าไม่ได้ถ้ามี Diamond น้องบอกไม่มี แล้วพี่เขามาคุยกับ ในช่องในแชท น้องชอบดูผมมาก
ช่วยดู
ปห้าเองอ่ะ
ฮายาเตะ
เล่นที่เรียโคตรเก่ง
เวลาหิวน่ะเห็นอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
โค้ชเกียร์โค้ชเลย วันก่อนเด็ก แอดช่องนึงบอกเลขบัญชีอย่างฮาขายยันบัฟฟ้า บอก
First blood!
กูอยากเล่นเปล่าอ่ะ อยากเล่นเปล่าอ่ะขายบัฟฟ้า
ความโกลาหลนั้นคือ
โคตรดีอ่ะเดี๋ยวผมไปเล่น roam ดีกว่าว่าใครใคร
พุ่มไม้ด้วย
donate ผมไปเลี้ยงคนนั้นอ่ะเอาดิ น่าสนใจพี่พี่น่าสนใจคอนเทนต์น่าสนใจ ขายยันบัฟฟ้าว่าสั้น
แฟรงค์ชอบ
An enemy has been defeated.
ถอย
รับเปิดก่อนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้ยมันผมเคยดูนะขายบัฟฟ้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ปห้าผมยังเล่นคิวกัดอยู่เลย
ได้เวลา
ตีมังกรนะตีมังกร โอ้ตรงนั้นมันชุมนุมอะไรกันวะเนี่ย
An ally has been defeated.
พี่ไม่ไปนะพี่ไม่
An enemy has been defeated.
ไปนะตีมังกรอยู่
You have defeated an enemy.
นี่ไง หิวหรอหิวมังกรเหรอน้อง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมาคนเดียวกล้ามาคนเดียวมึง
An ally has been defeated.
กล้ารวบเลย
An enemy has been defeated.
เออมันได้ด้วยเฮ้ยมันฆ่าลิเลียน่าได้ด้วย ไอ้กบบ้านี่
Slayer has been defeated.
อบอบ เจ้าอบอบ เจ้ากบอบอบ มันเอาเรื่องว่ากบตัวเนี้ย นี่มัน
期待には背けないわ。
อาจารย์โฮคางิรุ่นที่เจ็ดนี่ว่า เซียนกบหกวิถีปะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันเซียนกบหกวิถีแน่ๆโดนนะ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 
あたし
โบเข้าให้
惑わされた。
โอ้อย่างนี้
An enemy has been defeated.
รอดยากครับ ไอ้กบ โอ้โห
An ally has been defeated.
มันเลยเราผมมา
期待には背けないわ。
เฮ้ยโอ้โหมันจับผม
เลย
ไอ้บ้านี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่จับตัวอื่นนะ ดูมันดิ
あたしの歌に惑わされたのかしら。
ไอ้อลิเตอร์บ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี กำลังไป
ผมไม่น่าเอา Purify มาเลยเกมนี้น่าจะเล่นฟิกเกอร์นะ กบหายนะฮะกบหาย โอ้
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ตีนี้โคตรดุดันผมบอกเลย
みんなの期待には背けないわ。
โจมตี
เอามือออกจากกระเป๋า
คริสิ
ต้องมีคนตายอ่ะตีเนี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลมนั้นเลยฮะ
An enemy has been defeated.
เอากิ้งมาอย่างนี้ก็ตายดิกิ้งมาอย่างเงี้ย อืม
ความโกลาหล
An enemy has
ตายนะตาย
พุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย
been defeated. Double kill.
ตัวแพ้ให้ยาเตะน้องอย่ากิ้งมาแบบนี้ มันแพ้ให้ยาเตะ โอ้กิ้งมาแบบว่า เนี่ยกับเป็นตัวแบบแพ้ทาง
เวลาหิวน่ะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
กิ้งมากับชนะทางฮายาเตะเนาะ
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
แพ้เตะแพ้แค่คาเฟนี่กับแวนนะ ครับกับสจวตสาม
Your team has destroyed a tower.
ตัว แพ้อยู่ สามตัว
Your team has destroyed a tower.
เวลาอาหาร
โอ้โห
Ultimate.
ปุ๊บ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 
Double kill.
ยังหนีได้ยังหนีได้ยังพิ้วอยู่ พิ้วอยู่ โดนหลบยังตบได
You have defeated an enemy.
้ นี่ เอ้ย โดนตบยังหลบได้เออ โดนหลบยังยังยังตบได้อะไรอ่ะ จะบ้า
Your team has destroyed a tower.
ล่า
Your team has destroyed a tower.
ล่าสุด ลิ้นพันแล้วฮะ
Bloodbath.
เอ๊ะสามพันหกว่ะ คนรวย ตอนนี้เรายังเฝ้ารอโดเนทจากมดตาน้อยอย่างใจจดใจจ่อ
An enemy has been defeated.
ป๊าบโป
Your team has destroyed a tower.
เบะ
An enemy has been defeated.
เอาวะ
An enemy has been defeated.
เอ้ยตายตาย ตาย สวย สวย solo queue
Ultimate.
solo queue อะครับ ตีบ้าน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 
ช้อนส้อมไม่ต้อง และ
Your team has destroyed a tower.
ตีบ้านอ้าอย่าอย่าจุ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 คิจุเบเบคิจุกันละลานะเว้ย
แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย
แฮเตะผมมันแทบจะไม่แพ้ใครเลยว่ะ อืมอยากแพ้บ้างว่ะ ไฮเตะวินร้อยปะเนี่ย
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
เมื่อวานก็เมกาคิว สุดว่ะไฮเตะผมอะ เสียงน่ารักแท้ขอบคุณครับ
An enemy has been defeated.
น่ารักเรารักด้วยนะ โอ้ยพี่
Double kill.
พี่ขอโทษพี่ขอโทษมีคนชมพี่เลยเขินนิดหน่อย
Shut down.
อ้อมเลย
Shut down.
บุคลิกนี้ชื่ออะไร ให้พี่เควินตั้งชื่อดีกว่า ก็ตอนแรกก็ซึมแหละแต่ว่าพี่เควินมาก็ดีดไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพองอมเดี๋ยวพาแพ้ก็ตอนนั้นเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นเลยตอนเปิด stream มาเพิ่งตื่นแล้วไม่เหนื่อยมากวันเนี้ยแบบไอ้หน้าไหม้จมูกแดงหมดอะ
Down.
จมูกแดงหมดเลยอะ
You have been defeated.
เฮ้ยใครทำเต้าอ้วน ไม่น่ารักเลยนะ ใครคิวบอกพี่มาน้องแก๊กอ้วนอ้วนตุ๊ก
An ally has been defeated.
น้องแก๊กอ้วนตุ๊กใครคิว ไอ้ป้อม
Dragon and Slayer have evolved.
ป้อมล่างอะทำไมมันไม่แตกวะไม่เข้าใจว่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อุ้ยอื้อหือน้องน้องเลน เป็นคนดูคนดูใหม่เหรอครับ
ความโกลาหลนั้นคือพลัง
คนดูใหม่เหรอครับ อุ้ย ห้าร้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องเลน ขอบคุณมากมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โชว์เมกาเลยพี่โชว์เมกาเลย
みんなの期待には背けないわ。
An ally has been defeated.
ช้อนส้อมไม่ต้องและไม่เคยเคี้ยว
เออ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันอะไรกับผมขนาดนั้นวะมันมาแบบ อืม มึงก็มาเยอะเกินไอ้บ้าเอ้ย
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้น
Dragon has been defeated. Dark Slayer has been defeated.
โอ้ย กี่ตัววะน่ะสี่ตัวกูจะบ้า
ฝากดูแลป้อมด้วย
私の歌に惑わされたのかしら？
แบบนี้เหรอ
An enemy has been defeated.
ไม่ ยังเมกาได้อยู่ ได้แค่คอสคิวแล้วมันตายไปตัวหนึ่ง ถูกไหม เอามา
An ally has been defeated.
เฮ้ย
Enemy double kill. Shut down.
อะไรอ่ะ โป
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
สวยน้องอ้วนตุ๊บดึงสวยมาก
ถอย
เฮ้ยโอ้โหดูมันจับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have been defeated.
อาหารแล้ว
หาเงิน หาเงินก่อนขอบคุณ donate นะครับน้องน้องน้องเลนอ่านว่าน้องเลนไหมอ๋อดูใน TikTok เหรอครับ ขอบคุณ donate นะครับผม
Your tower has been destroyed.
คอคิวปิวไปละ โอ้ยไม่ได้นะ ขออนุญาตเอาจริง แต่เมื่อกี้เห็นผมเห็นอเลสเตอร์มันจับไอ้นาคอสไปแล้วไงผมเลยจะลำจะเข้าไปลำมันติดอะไรไม่รู้ติดแท็บอเลสเตอร์หรือเปล่า ไม่ก็ติดอ่าชาลอต
กำลังไป โจมตี
ผมจะเล่นแบบใจเย็นนะ แบบค่อยๆเป็นค่อยไป
ความโกลาหลนั้นคือพลัง
เออตอนนี้หายหมด เฮ้ย เจ็บมาก ใจเย็นใจเย็น
私の歌に惑わ
เอามันน้องแกร็กวันตุ๊บ ดึงมาฮะ มีมีซ้ายมีซ้ายมี
กินหมดทุกอย่าง
อุ้ย สวย
An enemy has been defeated.
เหลือคอสอยู่เหลือคอสคิวอยู่ ตอนนี้เหลือคอสคิว
Ultimate.
ไม้ด้วย
โอ้ยอะไรอะมันจับตัวอื่นมั้งด
An enemy has been defeated.
ิ เฮ้ย
Double kill.
โอ้โหจับอยู่ตัวเดียวโดนเลสเตอร์จับห้ารอบแล้วเนี่ยเกมเนี้ย
私の歌に惑わされたのかしら？
จะเมกา จะเมกา
Ace. Onslaught.